ว่าตามนะ กายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม กรรมหน้าติเตียนอันใด ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้ประมาทพลาดพลั้ง ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี ต่อหน้าก็ดี ลับหลังก็ดี ด้วยตั้งใจก็ดี ด้วยไม่ตั้งใจก็ดี ขอท่านทั้งหลาย จงอโหสิกรรม ในกรรมที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้กระทำล่วงเกินอันนั้น ขอขมาลาโทษ ต่อท่านทั้งหลาย เมื่อท่านทั้งหลาย ยกโทษให้แล้ว โปรดสาธุการขึ้นพร้อมกันด้วยเถิด โยมสาธุดังๆสา
สา
ธุ
ธุ สาธุ สาธุ เอามอบมอบพานให้คนข้างหน้านะเอาตรงโน้นเป็นตัวแทนเป็นตัวแทนคนรับเลย นั่งไหนก็อยู่นั้นเป็นตัวแทนเลย